สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ป้าสิพามาชมคุณยายอายุเจ็ดเจ็ดสิบห้าปีเพิ่นเฮ็ดขนมครกค่ะคล่องๆค่ะ มาค่ะชมนำกัน
ก็ติดโคกเฮ็ดยากอีก
ค่ะ ต้องทาน้ำมันก่อนเนาะค่ะ ก่อนใส่
ขนมครกโบราณ
จ้าขายดีบ่จ้า
ขายดี ไปบ่อนใดกับเขาคิวซื้อค่ะ
โอ้สุด จ้าโอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ขันไปขายงานวัดผู้บางคนเพิ่นก็มาเหมาเอาไป ถวายอาจารย์ ถวายพระ
ค่ะ
ไปบ่อนใดกับเขาคิวซื้อค่ะ
จ้าโอ้
เพิ่นว่ามันแซ่บ
ค่ะค่ะ คุณยายมาจากไสเนาะจ้า
มาจากอุทุมพรค่ะ
โอ้
อุทุมพรพิสัย
ค่ะค่ะอุทุมพรพิสัย
ขนมครกโบราณมันหลายแต่คนบ่เฮ็ด
อืม ค่ะ
สมัยซุมื้อนี่เขาเฮ็ดแต่ขนมสิ่ง
ค่ะ
ขนมครกสิ่งเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกลองผิดลองถูกมาจนว่า
อืม ค่ะจังได้สูตรแม่นบ่ค่ะ
จั่งได้สูตรนี้
สูตรนี้คือ
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
จ้ะ
ข้าวแป้งก็เอง
ข้าวแป้งก็ไปซื้อแป้งอันนั้นแป้งสำเร็จเขา
ค่ะ
อันนั้นที่แรกนั้นว่าสิไปเรียนเพิ่นออกประกาศแอ่นลำดวนเพิ่นว่าเรียนฟรี
ค่ะ
บัดไปถามเพิ่นแล้วเพิ่นสิเอาห้าพันโอ้สิเอาห้าพันเงินห้าพันก็บ่มี
ค่ะ
ก็เลยก็เลยบ่ไปเรียนก็เลยมาลองผิดลองลองถูกเจ้าของ
ค่ะ บัดทีนี้ก็สูตรอยู่โตแล้ว
สูตรอยู่โตแล้ว
ค่ะ แป้งกิโล
นี่เขาเป็นแป้งสดมาเลยแป้งแป้งสูตรขนมครกมาเลย
ค่ะ
กิโลละสี่สิบบาท
ค่ะ
บัดนี้เราก็มีแต่กะทิ
ค่ะ
น้ำตาล
ค่ะ
จั่งใดมันสิแซ่บเราก็ใส่กะทิหลาย
ค่ะ เน้นกะทิแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ
เน้นกะทิหลาย
จ้ะ
เน้นกะทิ
คือเราบ่ขี้ถี่เครื่อง
บัดนี้บัดนี้เราก็ใส่เกลือนำ
ค่ะ ให้มันกลมกล่อมบ่จ้ะ
คันเราบ่ใส่เกลือมันหวานจืดจืด
จ้ะจ้ะ คุณยายเพิ่นอายุเจ็ดสิบปีค่ะ เพิ่นแคะขนมครกได้อย่างคล่อง
เจ็ดสิบ สี่เจ็ดสิบห้าแล้วค่ะ
จ้ะอืม
รุ่นเล่าวคราวเดียวกันเข้าไปบ่ได้แล้ว
ค่ะ เข้ากรรมจั่งซี้บ่คะตอนเพิ่นปฏิบัติธรรม
ก็ไปหาขายตามปฏิบัติธรรมจั่งซี้ล่ะ
จ้ะ แล้วก็ได้เฮ็ดขนมให้พระฉันนำเนาะค่ะเนาะ
จ้า
โอ้ยบุญหลายค่ะ อนุโมทนานำคุณยายเด้อค่ะ เด้อ
นี่ก็ได้แกงได้หยังมาถวายหลวงปู่เห็นเพิ่นเล่า
ค่ะ
แนวหลวงปู่เล่าเอาเข้ามาเราก็มาแบ่งให้ให้แกงมาถวายท่านให้ท่านได้สดแหน่ว่าซั่นดอก
ค่ะค่ะ
มันก็ติดโคกเฮ็ดยากอีก
ค่ะ
มีกล่องเดียวใช่ไหมครับ
ต้องทาน้ำมันก่อนเนาะค่ะ ก่อนใส่
เอา เอากล่องเดียวก่อนเนาะ
ต้องซีกเรื่อย
จ้ะ
ตัวนี้ก็
นี่ครับแต่
ชมคุณตานะคะ คุณตาเพิ่นเฮ็ด
ครับครับผมครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ค่ะ
ครับ ขนมครกนะครับ
ค่ะ
ทำไม่ค่อยทันนะครับ มัน
ขายดีมากค่ะ
เตาเดียวครับ
จ้ะ
ครับ
ของหนูยี่สิบบาทเด้อค่ะ
ครับผมครับ
จ้ะรอคิวหลังแม่นบ่จ้ะ
ครับผมครับ สุกไม่ทันครับ
ค่ะ ขนมครกสูตรโบราณจ้าแซ่บแซ่บค่ะ ของเพิ่นสูตรโบราณ
ซื้อมาสองสองหก พอดีหมู่เพิ่นอยากได้ก็เลยให้เพิ่นไป
อืม พิมพ์โคกเล็กนี่บ่จ้า
โคกเล็กนี่ละอัน
เป็นโคกเล็กเนาะเพิ่นพิมพ์สื่อพิมพ์มาค่ะ
ครับ